Now we will learn how to fill the answers of prepositions of place. Let's focus on in, on, under. It is very easy to put in, on, under. How to put in, on, under. Uh, I already told you the, the, the definitions and the meanings of in, on, under, right? And uh, if when you put in, on, under
เขย่า
in your sentences, please consider uh, see the pictures. Okay, when you see the pictures, you know the positions. When you know the positions, you can put in, on, under in the sentences correctly. I will give you the answer sheet. Get the answer sheet, please.
Teacher, I am finished already.
Yes, I know. Please don't look at your worksheet, but please see your answer key.
เยี่ยนฉี
Please see your answer key เนอะ
จงมา
อ่า
ไม่
นักเรียนดู นักเรียนเอาแผ่นสีแดงขึ้นมา นักเรียนเอาแผ่นสีแดงขึ้นมา อย่าเมออย่าดูอย่างอื่น เอาแผ่นสีแดงขึ้นมา อย่าเมออย่าดูอย่างอื่น เอาแผ่นสีแดงขึ้นมา อย่าเมออย่าดูอย่างอื่น ข้อที่หนึ่งดูตาม A book is on the desk
A book is on the desk
The book is on the desk.
หนังสืออยู่บนโต๊ะ
หนังสืออยู่บนโต๊ะ
A book is on the desk
แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ มันต้องหนังสืออยู่บนโต๊ะเรียนไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ได้ได้ดีมาก ข้อที่หนึ่ง A book is on the desk
เจ้าครับทำไม cat มันอยู่ข้าง cat มันอยู่ข้างล่างนะครับ
ใช่แต่
ทำไมมันเป็น on นะครับ
มันต้องเป็น under
ใช่ on the
อ่าถั่วต้มแก้ U N D E R under
หาต้นต้นระวังสิ
มาเดี๋ยวครูแก้ให้
อยู่พิษอยู่
ดี
ผมแก้แล้ว
มาก ๆ หน้ายักษ์
ผมแก้แล้วครับ
แกนะครับ
แก้แล้วครับ ผมแก้เสร็จคนแรกเลย
ฮะต้นเสร็จคนแรกไม่ใช่
ค่ะ
เราเสร็จคนแรก
ข้ออะไรนะจ๊ะ
ข้อหนึ่ง
ข้อ ห้า
หกครับ
ข้ออ๋อ หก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 
หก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 
ดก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 
ไหนขอดูหน่อยสิ อ่า อ่า อ่าฮะ
แล้วสตาร์ทนี้เลย
อ่า นี่ อ่า ข้อที่หนึ่งเอิงเอยแปลอ่านและแปลดังๆ
A book is on the desk หนังสืออยู่บนโต๊ะเรียน
อีก
A book is on the desk.
หนังสืออยู่บนโต๊ะเรียน
เอก
A book is on the desk หนังสืออยู่บนโต๊ะเรียน
ข้อที่สองดูตามอย่าเหม่อ A hen is in the box
A hen is in the box
แม่ไก่อยู่ในกล่อง
แม่ไก่อยู่ในกล่อง
A hen is in the box
A hen is in the box
แม่ไก่อยู่ในกล่อง
แม่ไก่อยู่ในกล่อง
A hen is in the box
A hen is in a box
แม่ไก่อยู่ในกล่อง
แม่ไก่อยู่ในกล่อง
สอง A hen is in the box
A hen is in the box
แม่ไก่อยู่ในกล่อง
แม่ไก่อยู่ในกล่อง
อ่า มีตังอ่านและแปล
A hen is in the box แม่ไก่อยู่ในกล่อง
สาม A dog is under the table
The dog is under the table
หมาอยู่ใต้โต๊ะ
หมาอยู่ใต้โต๊ะ
สาม A dog is under the table
A dog is under the table
หมาอยู่ใต้โต๊ะ
หมาอยู่ใต้โต๊ะ
A dog is under the table
A dog is under the table
หมาอยู่ใต้โต๊ะ
หมาอยู่ใต้
สุนัขได้ครับ
ก็ได้ลูกสามต้นจ้า
A dog is under the table สุนัขอยู่ใต้โต๊ะ
ดีมากลูกนะที่พูดจาสุภาพ ต่อไปข้อที่สี่ A bird is in the cage
A bird is in the cage
นกอยู่ในกรง
นกอยู่ในกรง
A bird is in the cage
A bird is in the cage
นกอยู่ในกรง
อยู่ในกรง
สี่ A bird is in the cage
Bird is in the cage
นกอยู่ในกรงสี่ย่องห้า
The bird
เออเออ
A bird is in the cage นกอยู่ในกรง
เอก
A bird is in the cage นกอยู่ในกรง
เอก
A bird is in the cage นกอยู่ในกรง
ห้า A hat is on the head
A hat is on the head
หมวกอยู่บนหัว
หมวกอยู่บนหัว
A hat is on the head
A hat is on the head
หมวกอยู่บนหัว
หมวกอยู่บนหัว
ห้า A hat is on the head
A hat is on the head
หมวกอยู่บนหัว
หมวกอยู่บนหัว
มีตัง
A hat is on the head หมวกอยู่บนศีรษะ
ได้อีก
A hat is on the head หมวกอยู่บนศีรษะ
ได้เอาอีก
A hat is on the head หมวกอยู่บนศีรษะ
หก A cat is under the chair
A cat is under the chair
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
A cat is under the chair
A cat is Under the chair
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
A cat is under the chair
A cat is under the chair
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
เอิงเอย
A cat is on
under
A cat is under the chair แมวอยู่ใต้โต๊ะ
เฮ้อ chair เนี่ยนะโต๊ะ
เก้าอี้
เอาใหม่สิ
ไม่ใช่เหรอ
เอาใหม่สิเอิงเอย
A cat is under the chair แมวอยู่ใต้เก้าอี้
อีก
A cat is
ต้น ต้นเป็นต้นต้นเป็นแม่เสือสาวเหรอ มองหน้าครูทำไม ครูรู้ว่าครูหน้าตาหล่อแต่ห้ามมอง ถ้าเกิดมองปุ๊บแสดงว่าเป็นเป็น
ยังไม่หยุดรถ
เป็น
แม่เสือสาว
ไม่มองแล้วผมมอง
เออ เดี๋ยวครูจะค่อยๆเลื่อนตำแหน่งให้ไม่ต้องกลัว
ไม่เอา
เออ นี่เตือนครั้งที่สองแล้วนะ เตือนที่สามนี่ครูแถลงการเลยนะ แต่งตั้งเลยนะ เออ เอาใหม่ ข้ออะไร
ข้อที่หก
หก A cat is under the chair
A cat is under the chair
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
A cat is under the chair
A cat is under the chair
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
A cat is under the chair
A cat is under the chair
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
เอิงเอย
A cat is under the chair แมวอยู่ใต้เก้าอี้
เอก
A cat is under the chair แมวอยู่ใต้เก้าอี้
เอก
A cat is under the chair แมวอยู่ใต้เก้าอี้
เจ็ด A girl is on the mat
A girl is on the mat
เด็กหญิงอยู่บนเสื่อ
เด็กหญิงอยู่บนเสื่อ
เจ็ด A girl is on the mat
The girl is on the mat
เด็กหญิงอยู่บนเสื่อ
เด็กหญิงอยู่บนเสื่อ
A girl is on the mat
A girl is on the mat
เด็กหญิงอยู่บนเสื่อ
เด็กหญิงอยู่บนเสื่อ
อ่า จัดการอ่าต้นสี
A girl is on the mat
แปล
ผู้หญิงอยู่บนเสื่อ
เด็กหญิง
เด็กหญิงอยู่บนเสื่อ
เอาใหม่
A girl is on um, the mat
แปล
เด็กผู้หญิงอยู่บนเสื่อ
เอก
A girl is on the mat เด็ก
แปล
เด็กผู้หญิงอยู่บนเสื่อ
อ่าแปด A man is in the car
A man is in the car
ผู้ชายอยู่ในรถยนต์
ผู้ชายอยู่ในรถยนต์
A man is in the car
A man is in the car
ผู้ชายอยู่ในรถยนต์
ผู้ชายอยู่ใน รถย
รถยนต์
นต์
A man is in the car.
A man is in the car.
A man is in a car.
ผู้ชายอยู่ในรถยนต์
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายอยู่ใน
อยู่ใน
อยู่ในรถยนต์
รถยนต์
ยองฮา
รถยนต์ A man is in the car.
แปล
ผู้ชายอยู่ในรถยนต์
เอก
A man is in the car.
แปล
ผู้ชายอยู่ในรถยนต์
เอก
A man is in the car.
แปล
ผู้ชายอยู่ในรถยนต์
อ่า ถามว่า อ่า ถามว่าทำไมต้องเอาเรื่อง preposition มาสอนเอก แล้วชีตเป็นชีตเดิม เดาซิ
จะได้จำได้
ไม่ใช่มันออก
จะได้ทวนทวน
เพราะว่ามันออกสอบเรื่องนี้ ออกสอบสามเรื่องนะไวยากรณ์อ่ะ is am are have has แล้วก็ preposition แล้วก็มีสอบเนื้อเรื่องด้วย แล้วก็มีสอบ conversation ด้วย แล้วก็อ่านั่นแหละสามตัว แล้วก็ตัดคะแนน ตัดเกรดนะ คนสอบได้สิบอ่าประมาณสิบกว่าคน เราก็ไปเลือกลำดับที่เอาว่าเราจะเอาลำดับที่เท่าไหร่นะ ตกคือตกเข้าใจหรือเปล่า เอ่อข้อสอบเป็นเติม นะ เอาล่ะ เข้าใจไหม ถ้าเกิดผู้ปกครองถามว่าทำไมถึงชีตอันเดิมก็บอกว่าเรื่องนี้ออกสอบ เดี๋ยวเอามาสอนซ้ำเนอะโอเค go home
Thank you teacher
Thank you teacher.
อ่าฮะ
ผู้หญิงออกก่อน
เหมือนเดิม
ผู้ชายออกก่อนผู้ชาย.